สวัสดีครับสำหรับ EP นี้เราอยู่กันที่ฟาร์มอนุบาลปลาดุกในบ่อผ้าใบนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ลงลูกปลามาแล้ว 1 อาทิตย์ ลูกปลาก็ปรับสภาพกับแหล่งเลี้ยงใหม่ได้แล้ว รวมทั้งค่าต่างๆในน้ำก็คงที่ดีแล้ว เราจะมาเริ่มกระบวนการทำไบโอฟลอคกันนะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไร และจะเป็นแบบไหนไปรับชมกันได้เลยครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โจแล้วก็พี่หน่องผู้ช่วยแล้วนะครับแล้วก็ปุ้ยที่เป็นนักวิชาการนะครับสวัสดีครั้งครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะเริ่มกระบวนการทำไบโอฟลอคกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ปุ้ยแนะนำหน่อยว่าไบโอฟลอคมีอะไรบ้างแล้วก็การทำงานของมันเป็นยังไงโอเค
ครับเดี๋ยวจะมาแนะนำตัว ไบโอฟล็อก นะครับ ตอนนี้เราจะใช้จุลินทรีย์นะครับที่จะทำไบโอฟล็อกนะครับของตัวปลาดุกหนองคายนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัดสายพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น Bacillus subtilis นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือมันจะขยายตัวได้ไวครับพี่ ประมาณไม่เกิน 4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มทำงานละนะครับ แล้วก็มันจะกินของเสียพวกกลุ่มที่เป็นกลิ่นเหม็นพวกนี้นะครับ หรือว่าของเสียที่ตกค้างในบ่อเนี่ย ตัวนี้จะจัดการโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยนะครับ
อืม
ตัวต่อมาก็คือว่าพอพวกนี้ใช้ง่ายทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับตายยากนะครับ
อืม
อุณหภูมิสูงต่ำไม่มีปัญหานะครับความเป็นกรดเป็นด่างสูงต่ำไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราใช้แล้วเนี่ยเราก็ต้องตรวจวัดคุณภาพน้ำให้อยู่ในค่าที่เหมาะสมอย่างที่คุยกันไปเมื่อคราวก่อนนะครับ pH ต้องอยู่ระหว่างใกล้เคียง7นะครับตัวแอมโมเนียก็ต้องไม่เกิน 0.2 นะครับแล้วก็ออกซิเจนต้องเกิน
อืม
4 ตลอดเวลาเพราะว่าตัวนี้ข้อสำคัญคือตัวเขาเองเนี่ยใช้ออกซิเจนนะครับในการดำรงชีวิตนะครับดังนั้นถ้าไม่มีออกซิเจนเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลา
อืม
นะครับ
มันจะกลายเป็นของเสียแทนใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีออกซิเจน
ถูกต้องครับถ้าในกรณีจุลินทรีย์มันตายนะครับมันก็จะกลับกลายเป็นของเสียนะครับ
อ๋อกลายเป็นพิษไปเลย
กลายเป็นพิษทำให้บ่อเรามีปัญหาปลาอาจจะน็อกถ้าออกซิเจนไม่พอออกซิเจน drop หรือว่าไฟดับพวกนี้นะครับพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับในส่วนของออกซิเจนนะครับ
อืม โอเค
ตัวนี้เราก็ครั้งแรกเนี่ยที่เราจะใช้ในบ่อเนี่ยเราจะใช้200กรัมนะครับจากนั้นเราจะใช้สัปดาห์ละ100กรัมตลอดการเลี้ยงนะครับโดยที่เราจะอ่านค่านะครับก็คือคุณภาพน้ำนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะวัดตะกอนนะครับปกติเนี่ยการวัดตะกอนเขาจะใช้กรวยนะครับกรวยเหมือนโคนไอติมนะครับวัดค่าตะกอนไม่ให้เกิน40นะครับแต่เราจะใช้ตัวขวดน้ำธรรมดานะครับเพื่อง่ายต่อเกษตรกรที่เอาไปใช้นะครับไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เยอะ
อืม ก็คือขวดน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยครับอ๋อขวดใสๆเนาะ
ขวดน้ำดื่มธรรมดาครับ ใช่ครับแล้วเราก็เช็คตะกอนที่คอขวดนะครับถ้าเกินคอขวดเราก็จะต้องมีการปรับน้ำทำจุลินทรีย์ใหม่นะครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับตัวต่อมาในกรณีถ้า บ่อยังไม่มีของเสียหรือว่าเป็นน้ำใหม่นะครับเราต้องเติมอาหารนะครับเราก็จะใช้โมลาดหรือกากน้ำตาลนะครับ
อืม
ใส่เข้าไปนะครับถ้าตัวนี้200กรัมก็ตัวนี้ใส่สัก500ซีซีหรือ1ลิตรก็ได้นะครับโดยประมาณนะครับ
อืม ต่อจุลินทรีย์ 200 กรัมโอเค
200 กรัม นะครับ
ต่อบ่อนะครับ
ต่อบ่อนะครับอันนี้พูดถึงปริมาณต่อ1แท้งที่เราเลี้ยงต่อ1บ่อที่เราเลี้ยงครับ
อันนี้เดี๋ยวนะครับน้ำนี่คือดูจากน้ำประมาณเท่าไหร่ครับ
แท้งของเราเนี่ยใส่น้ำอยู่ประมาณ 15-20 คิว
อืม
นะครับ
ก็จะใช้จุลินทรีย์ประมาณนี้
ใช้จุลินทรีย์ประมาณนี้นะครับแต่จุลินทรีย์ไม่มีปริมาณโดสนะครับหมายถึงว่าความเข้มข้นเนี่ยสามารถใช้เกินก็ได้ใช้น้อยก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้
ครับผม อืม ก็คือเราจะวัดจากค่าน้ำเป็นหลัก
ใช่ครับเราจะดูจากค่าน้ำเป็นหลัก
อ่า โอเคได้ครับมีตัวอะไรต่อไปเอ่ย
นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับอย่างที่บอกว่าในกรณีถ้าเป็นบ่อใหม่เนี่ยมันยังไม่มีของเสียไม่มีที่อยู่ของมัน
อืม
นะครับเราก็ต้องเติมที่อยู่โดยเราจะเติมปูนซึ่งปูนเนี่ยมันจะดีทั้ง1เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์พวกนี้ด้วยนะครับ2ก็คือว่ามันจะช่วยปรับสภาพน้ำเราไปด้วยนะครับ
อืม อืม
ในกรณีน้ำเป็นกรดเราใส่ปูนไปเนี่ยมันจะทำให้ความเป็นกรดลดลงนะครับแต่ในกรณีที่น้ำมันเป็นด่างสูงๆอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเติมพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวจุลินทรีย์เนี่ยพอมันเกิดกระบวนการเนี่ยมันจะเกิดความเป็นกรดของน้ำเพิ่มขึ้นมาเอง
อืม อืม อืม
นะครับตัวนี้ก็จริงๆจุลินทรีย์ก็ช่วยปรับค่าน้ำได้ด้วย
อืมครับผม
นะครับผม
โอเคตอนนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองทำให้ดูหลังจากนั้นนะครับตอนนี้เราทำอะไรก่อนครับปุ้ย
ประมาณนี้ครับ ผ่านเราเลี้ยงผ่านมา1สัปดาห์แล้วนะครับเราก็จะมีการตรวจวัดสุขภาพปลานะครับเช็คน้ำหนักนะครับดูอัตราการเจริญเติบโตนะครับต่อไปเราก็จะเป็นการสุ่มปลาสุ่มน้ำหนักปลานะครับพี่แล้วก็วัดคุณภาพน้ำประกอบไปด้วย
อ่า อืม อืม อืมโอเค วัดคุณภาพน้ำโอเคนั้นเราเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราไปสุ่มน้ำหนักปลากันก่อนครับเอาแท้งนี้เลยครับแท้งแรก
ครับผม
ก่อนที่จะเริ่มทำไบโอฟล็อกกันนะครับ เราจะทำการสุ่มน้ำหนักปลาก่อน วิธีสุ่มน้ำหนัก เราจะชั่งน้ำหนักของสวิงและตะกร้า จากนั้น เราจะตักลูกปลามาจำนวนหนึ่งใส่ตะกร้า ได้น้ำหนักเท่าไหร่ หักน้ำหนักตะกร้าและสวิงออก ก็จะได้น้ำหนักปลาทั้งหมดนะครับ หลังจากได้น้ำหนักปลาทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นเราจะนับจำนวนลูกปลาแล้วนำมาหารด้วยน้ำหนักปลาทั้งหมด ก็จะได้น้ำหนักปลาโดยเฉลี่ยนะครับ หลังจากได้น้ำหนักปลาโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ เราก็จะทำการจดบันทึก ไว้ในสมุดที่ทางร้านให้ไว้นะครับ ต่อมาเราจะตรวจวัดคุณภาพน้ำเป็นลำดับถัดไปนะครับ ซึ่งค่าที่เราจะวัดก็จะมีทั้งหมด 3 ตัว ตัวแรกนะครับคือค่า pH หรือความเป็นกรดเป็นด่าง ตัวที่ 2 คือค่าแอมโมเนีย และตัวสุดท้ายคือค่า DO หรือค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ
โอเคสรุปผลหน่อยครับปุ้ย
เมื่อกี้เราก็วัดคุณภาพน้ำนะครับประกอบกับการตรวจวัดสุขภาพปลาแล้วก็ดูน้ำหนักปลานะครับเพราะว่าผ่านไป1สัปดาห์เนี่ยอัตราการโตก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเราอาจจะเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยนะครับอาจจะเกิดปลามีความเครียดกินอาหารไม่เต็มที่ด้วยนะครับต่อไปเนี่ยพอเราทำระบบไบโอฟล็อกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่าปลาโตดีขึ้นไหมนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยพอเราตรวจวัดเนี่ยพบว่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่
อืม อืม
7.3 นะครับก็ถืออยู่ในว่าค่าที่เหมาะสมนะครับไม่เป็นกรดเยอะเกินไปไม่เป็นด่างเยอะเกินไปนะครับตัว
อืม
แอมโมเนียนะครับอยู่ประมาณ2นะครับก็ถือว่าขึ้นสูงนะครับแต่ว่าตัวแอมโมเนียเองเนี่ยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอตัวกากน้ำตาลเนี่ยเราจะไม่เติมลงไปในบ่อเพราะว่ามันมีอาหารอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับตัวต่อมาก็คือตัว DO นะครับออกซิเจนนะครับตัวละลายความปริมาณการละลายออกซิเจนในน้ำเนี่ยพบว่าของบ่อเราเนี่ย6ถึง7.5 นะครับ
โอ้สูงมากครับ
ก็เกินกว่าค่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเราบอกว่ามันไม่ควรจะต่ำกว่า
อืม
4-5 เนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่านี้แต่เนี่ยมัน
อืมอืม
6-7 ก็แสดงว่าออกซิเจนเพียงพอนะครับต่อไปเราก็จะมาเติมจุลินทรีย์กันเลยครับ
อืม อืม โอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำไบโอฟล็อกกันเลยครับ
ครับผม
ไปเลยครับ
เรามาดูขั้นตอนทำไบโอฟล็อกกันเลยนะครับ เริ่มจากนำจุลินทรีย์ปลาดุกหนองคายฉลากขาวมาละลายน้ำก่อน ซึ่งอัตราส่วนจะใช้ 200 กรัมต่อ 1 บ่อ เมื่อคนให้ละลายเข้ากันดีแล้ว สามารถสาดใส่บ่อได้เลยนะครับ ต่อมาเราจะใส่ปูนเฮฟวี่ซีโอไลท์ในสัดส่วน 1 กิโลต่อ 1 บ่อ ซึ่งละลายน้ำแล้วสาดได้เลยเช่นกันนะครับ
โอเคครับเมื่อกี้ก็ให้พี่โจ้กับพี่หน่องนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับได้เติมจุลินทรีย์เนาะตัวของปลาดุกหนองคายนะครับลงไปเท่าไหร่พี่
อืม เมื่อกี้จำได้ไหม
200 กรัมครับ
200 กรัมต่อ 1บ่อ
200 กรัม
ต่อหนึ่งบ่อครับ
นะพี่เนาะแล้วก็ตัวกากน้ำตาลเราไม่ได้เติมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราวัดดูค่าแอมโมเนียเนี่ยมันมีของเสียอยู่ในบ่ออยู่แล้วซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราเติมลงไปก็คือตัวปูนนะครับ
อืม
ปูนเราเติมไปเท่าไหร่พี่เมื่อกี้
ประมาณ1 กิโลครับ
ประมาณ1กิโลนะครับเติมลงไปในบ่อหลังจากนี้อีกประมาณ4ชั่วโมงจุลินทรีย์ที่เราเติมเข้าไปในบ่อจะเริ่มทำงานนะครับแล้วตอนเย็นก็เดี๋ยวต้องวัดค่าน้ำดูนะครับว่าแอมโมเนียเริ่มลดลงไหมนะครับแล้วก็
อืม
ฟองนะครับในบ่อเริ่มเกิดขึ้นหรือยังนะครับแล้วหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์นะครับเราก็จะมาวัดอย่างนี้กันเรื่อยๆนะครับในการเติมจุลินทรีย์สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับครั้งต่อไปเราจะเติมแค่100กรัม
100 กรัม
นะครับโดยที่วัสดุอย่างอื่นเราไม่ได้เติมลงไปเพิ่มนะครับ
ปูนไม่ต้องเติม
ปูนไม่ต้องเติมครับผม
โอเคแล้วมีตัวไหนที่ต้องวัดใช้วัดอีกไหมอย่างตะกอนน่ะที่ปุ้ยพูดตอนแรกอะนะ
ตัวตะกอนก็เราจะใช้ขวดน้ำธรรมดาซึ่งเดี๋ยวคราวหน้านะครับหลังจากจุลินทรีย์เริ่มทำงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวัดค่าตะกอนก็คือใช้ขวดน้ำธรรมดานะครับ
อืม
เติมน้ำให้เต็มนะครับจริงๆก็ในปริมาตรถ้าเป็นกระบอกลูกกรวยเนี่ยเขาจะใช้ประมาณ1ลิตรนะครับของเราก็อาจจะใช้ใกล้เคียงกันก็คือน้ำขนาด1ลิตรนะครับแล้วก็มาดูจับดูตะกอนว่าตะกอนเกิดหรือไม่เกิดเกิดเยอะแค่ไหนเกิดน้อยแค่ไหนถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ตะกอนเกิดแล้วอยู่ในเกณฑ์พอใจจากนั้นเราก็จะเริ่มเติมจุลินทรีย์ทุกสัปดาห์อย่างที่แจ้งไป
อืม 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 อืม
แต่ถ้าตะกอนเยอะนะครับอาจจะของเสียเยอะตะกอนเยอะมากอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมีการถ่ายน้ำร่วมด้วย
อื
นะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นเราจะไม่ถ่ายนะครับ
โอเคตอนนี้ก็กระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับผลเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายลงในอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นอีก EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็เป็นสอนวิธีการวัดค่าก่อนที่จะลงทำในกระบวนการไบโอฟล็อกนะครับผมคลิปนี้นะครับอย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ติดตามข่าวสารดีๆได้นะครับเกี่ยวกับปลาดุกนะครับวิธีการเลี้ยงต่างๆในเพจปลาดุกหนองคายนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับปลาดุกหนองคาย Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา